ครับสวัสดี กับบ่าวสันผ้านัวนะครับ วันนี้ เมนูของเราคือ ต้มจืดหน่อไม้ ซี่โครงหมูใช่ไหม ต้มจืดหน่อไม้ซี่โครงหมูหมูโอ้ยพูดผิด อ่ะเดี๋ยวกะ หั่น หน่อไม้ก่อนครับ หลังจากที่เฮาหั่น หน่อไม้สดแล้วแล้วเฮาก็สิเดี๋ยวสิต้มหน่อไม้ก่อนครับบัดนี้ ตั้งหม้อแล้วก็ใส่เกลือจักหน่อยนึง ใส่เกลือ ครึ่งช้อนแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเดี๋ยวใส่เนื้อหมูด้วยดีกว่าเนาะ
ต้มเลยเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงต้มหน่อไม้เสร็จแล้วนะอ่าล้างต้มขมมันออกแล้วนะ ลูกจะได้กินด้วย ใส่เนื้อมันไปด้วยเพราะที่พี่ซื้อมามีแต่กระดูก ซี่โครงไม่ใช่กระดูก ต้มนานไหมเนี่ย
สิบถึงสิบห้านาที
ต้มสิบถึงสิบห้านาทีครับแล้วก็ค่อยเอาน้ำออก แล้วก็ต้มใส่กระดูกหมูกับเนื้อหมูใหม่ครับบัดนี้ อ่าครับหลังจากที่เฮา ต้มหน่อไม้สด สิบห้านาทีแล้วเฮาก็เอา มาล้างน้ำออกบาดนี้สิต้มอีหลีแล้วบาดนี้ต้มอีหลีแล้วบาดนี้ เอาครับต้มอีหลีแล้วบาดนี้ ต้มแล้ว แล้วก็ใส่น้ำเท่าไหร่เนี่ย แล้วแต่ชอบเนาะ
แล้วแต่ปริมาณหน่อไม้
น้ำ แล้วแต่ปริมาณหน่อไม้
พอไหม
ใส่อีกเลย อ่ะแล้วก็มี รากผักชีกระเทียมพริกไทย
ปิดก่อน
อ่ะครับน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กระดูกหมูลงไปต้มมานี่ เดี๋ยวเนื้อ เอาไว้ที่หลัง ต้มให้ เขาเรียกว่า ให้น้ำกระดูกมัน ออกมาเป็นน้ำซุปโอ้ยจักแมนว่าแมนเด้อ ก็ต้มตามนี้ล่ะ กินแซ่บคือเอา อ่ะ ใส่เนื้อหมูตามลงไปครับบาดนี้ พอน้ำซุปกระดูกมันออกมาจักหน่อยเราก็ใส่ เนื้อหมูตามไป อ่ะ ซอยครับบาดนี้ ใส่หน่อไม้ หน่อไม้สดที่เราต้มไว้น้ำหนึ่งวางยานี่ รออีกนานไหม
ไม่นาน
ไม่นาน
เพราะว่า
เท่าไหร่
ถ้ามันเดือดก็เอาลงได้เลย เพราะหน่อไม้สุกแล้ว
อ่า ใส่หน่อไม้ลงไปแล้วน้ำเดือดก็เอา ลงได้เลยเด้อครับเด้อ เพิ่มเติมอะไรไหม ไม่มีเนาะก็เดี๋ยวค่อยใส่ ครับสุกแล้วบาดนี้ก็ตักใส่ถ้วยครับบาดนี้ นี่ แซ่บๆ